อ่ะคุณผู้ชมคะอีกหนึ่งเรื่องพาคุณผู้ชมไปต่อกันที่
เรื่องดีๆด้วยนะคุณเรื่องนี้โอ
ใช่แล้วค่ะเขาบ้อกว่าใครเดือดเนื้อร้อนใจให้แอดไลน์ไปหาในอำเภอ
ย คุณก่อนหน้านี้ในช่วงของสุโขทัยในสมัยพ่อขุนรามคำแหงเขาบอกว่าใครเจ็บท้องข้องใจจะมีกระดิ่งแขวนไว้ให้ไปเคาะได้เลยอันนี้ของคุณสมัยใหม่บอกมาซิว่าเขามีอะไรน่าสนใจ
ค่ะ ไปเคาะได้เลย แอดไลน์ไป <laughs> เขาให้แอดไลน์ไปค่ะคุณผู้ชมคะพาไปที่จังหวัดสุโขทัยค่ะทางด้านของนายอำเภอเมืองสุโขทัยนะคะได้มีการเปิดโครงการเดือดเนื้อร้อนใจแอดไลน์หาในอำเภอนะคะเพื่อแก้ไขความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนค่ะบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะทางด้านของนายกองโทพยุงศักดิ์สุวรรณโนนะคะซึ่งเป็นนายอำเภอเมืองสุโขทัยได้มีการเปิดโครงการเดือดเนื้อร้อนใจแอดไลน์นายอำเภอเมืองสุโขทัยโดยมีรูปแบบของสติกเกอร์เป็นภาพของนายอำเภอเมืองสุโขทัยนะคะแล้วก็จะมี คิว อาร์ Code ให้เราเนี่ยได้สแกนไปไปเป็นเพื่อนไลน์กันอยู่ด้านในด้วยอย่างชัดเจนนะคะโดยมีข้อความระบุด้านล่างนะคะว่าเดือดเนื้อร้อนใจแอดไลน์ในอำเภอเมืองสุโขทัยก็สร้างความสนใจให้กับพี่น้องประชาชนที่มาติดต่อราชการต่างใช้โทรศัพท์มือถือนะคะแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ดังกล่าวเก็บไว้เผื่อว่าวันหนึ่งจะได้ใช้ค่ะ
อืมคุณต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เป็นโครงการที่ดีแล้วก็พอได้ฟังแล้วเนี่ยนะขนลุกเลยทีเดียวคุณผู้ชมนะเพราะรู้สึกเหมือนว่าเป็นการดูแลพ่อเมืองพ่อเมืองที่นั่นถึงจะเป็นพ่อเมืองเล็กนะคุณแค่อำเภอเมืองเนี่ย
ค่ะ <laughs> อืม ค่ะในอำเภอ
ก็ยังดูแลลูกๆหรือดูแลคนที่อยู่ในความปกครองอย่างดีนะคะก็ทางด้านของท่านนายอำเภอเมืองสุโขทัยค่ะท่านก็บอกว่าการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยนะคะก็ยังเป็นนโยบายสำคัญของทางรัฐบาลซึ่งในบางครั้งประชาชนเนี่ยอาจจะตกหล่นกับในเรื่องของการสำรวจบ้างก็มีการดูแลกันที่ห่างหูห่างตาไปบ้างเล็ดลอดกันไปบ้างนะคะ
ค่ะ
ก็เลยได้มีการจัดทำโครงการนี้ขึ้นมาถ้าหากประชาชนมีความทุกข์ร้อนหรือมีปัญหาใดๆไม่รู้จะปรึกษาใครแล้วก็ขอให้แอดไลน์ในอำเภอเมืองสุโขทัยได้ซึ่งก็จะสื่อสารได้ทั้งภาพแล้วก็เสียงสามารถเข้าถึงนายอำเภอได้โดยง่ายไม่ยุ่งยากนะคะจากนั้นก็จะได้ประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นดำเนินการแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้องตรงจุดแล้วก็รวดเร็วพร้อมกับรับฟังเสียงสะท้อนการทำงานของหน่วยงานภาครัฐในสังกัดอำเภอเมืองสุโขทัยเพื่อที่จะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาการเข้าไปดูแลประชาชนให้มีความใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นอื้อหือโครงการดีๆแบบนี้นะคะเห็นดีเห็นงามด้วยค่ะท่านนายอำเภอคะ
อืม ค่ะ